ในวันนี้ผมอยู่ใน Blox Fruits และผมก็ได้สร้างรหัสใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะมาเริ่มต้นฟาร์มใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ผมกลับมาครั้งนี้เพราะผมได้ยินข่าวมาว่า Blox Fruits มันใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับทุกคนแต่ไม่รู้นะครับว่ามันจะอัปเดตตอนไหนนะโอเคทุกคนก่อนที่ผมจะไปฟาร์มนั้นที่ผมขอใส่โค้ดก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าใครเข้ามาเล่นครั้งแรกเนี่ยก็จะมีโค้ดให้เราใส่ให้ทุกคนก็ไปหาเอาแล้วกันใน YouTube ใน Google อะไรมีเยอะแยะเลยนะทุกคนและตอนนี้ผมก็ได้ใส่โค้ดทั้งหมดไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มฟาร์มกันเลยนะครับผมและตอนนี้ผมก็ยังไม่มีอะไรเลยนะและสิ่งแรกที่ผมจะใช้ฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นบัตรธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีผลไม่มีอะไรเลยทุกคนแล้วก็ลืมไปนะครับคือวันนี้เนี่ยผมก็ได้เอาผู้ช่วยมาช่วยฟาร์มด้วยทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ช่วยฟาร์มดิเอามาทำไมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขอรับ quest ก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะนานนะทุกคนนี่เลยเลเวล0อยู่เลยโอ้โหได้มาเท่าไหร่เนี่ย350เอาจริงๆผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ Blox Fruits เนี่ยไม่ได้เล่นนานมากเลยทุกคนตั้งแต่ที่มันไม่ได้อัปเดตมาสักระยะแล้วนะ ต่อยก่อนเลย ต่อยไป ชึบว่าไม่ยังต่อยแรงอยู่นะเนี่ยเรียบร้อยทุกคนเหลือ2ตัวครบ5นะคุณ เหลืออีก1ตัวทุกคนก็จะครบ5ละ quest แรกที่เรารับนะทุกคนคือเราต้องตีมอนตัวนี้ให้ครบ5ตัวนะโอเคครบ5แล้วทุกคนครบ5เราก็ต้องไปรับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะทุกคน โอเครับมาแล้วทุกคนถ้าจะไม่ผิดก่อนนี้น่าจะฟาร์มไม่ถึง50ถ้าถึง50แล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนขอได้นะก่อต่อไปก็น่าจะเป็นก่อลิงนะแต่ว่าขออัพตัวนี้ก่อนแล้วกันอัพอะไรดีวะอันนี้น่าจะเป็นหมัดหรือเปล่าอัพเป็นตัวนี้แล้วกันทุกคนนี้ก็จำไม่ค่อยได้นะแล้วตอนนี้ผมก็ได้อัพตัวนี้หมดเลยทุกคนไม่รู้นะครับว่ามันเป็นอะไรน่าจะเป็นระยะประชิดนะเดี๋ยวขอแปลไทยแป๊บเรียบร้อยครับผมลาดไปใครวะเนี่ยผู้ช่วยเหลืออีก2ตัวนะแต่ว่ามันยังไม่ drop ไอ้ตรงนี้ก็มีด้วยว่ะเนี่ยตัวนี้เราก็ตีได้ทุกคนไม่ต้องไปรอตรงนั้นนะมันจะได้แบบไวขึ้นนี่ให้มันอยู่ด้วยกันแล้วเราก็กดใช้ skill นี่ผมว่าไม่ต้องบอกแล้วทุกคนก็น่าจะรู้กันดี เรียบร้อยทุกคนผ่านแล้วเน้นตัวนี้ก่อนทุกคนเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมันไม่โหดเท่าไหร่ขออภัยทุกคนคือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าต้องฟาร์มตัวนี้ให้ถึง50นะมันถึงจะเปลี่ยนเกาะได้ไม่ใช่ทุกคนคือถ้าเราฟาร์มถึง10เนี่ยเราก็เปลี่ยนเกาะได้แล้วนะไปแล้วทุกคนไปเกาะลิงกันไวเกินแป๊บเดียวก็ได้เปลี่ยนเกาะแล้วนะครับเอาเป็นอะไรดีเรือ300แล้วกันจะได้แบบไวขึ้นมาดีผู้ช่วยทำไมเรือมันเป็นเอ้ยเรือมัน bug ว่ะทุกคนดูดิ ทำไมเรือมันเลี้ยวเองวะเดี๋ยวผมขอมาเช็คก่อนละกันทุกคนว่ามันมีผลอะไรขายบ้างนะเอ้ยมีอะไรเนี่ยมีผลทรายผลทรายก็ดีนะทุกคนใช้ได้อยู่ แล้วก็มีอะไรอีกวะเนี่ยมีแต่ผลกากๆเลยทุกคนไม่มีผลดีเลยนะมีผลดีแล้วก็ไม่มีเงินซื้อมาดูทำไมวะเนี่ยโอ้ครั้งนี้ก็เป็นรับ quest ตรงนี้เลยนะอันแรกเลยนะครับผมดีอันแรกไปครั้งนี้เราต้องฆ่าลิงให้ครบ6ตัวนะครับทุกคนก็ฆ่าไปเลย โอ้แต่ว่าทำไมลิงมันอยู่ไกลจังวะทุกคนผมว่าน่าจะช้านะดูนะสำหรับก่อนนี้เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ไกลกันมากต่อยไปเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งครับผมเหลืออีก5ตัวลงน้ำตัวนี้ได้นะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่น้ำทะเลนะไม่ต้องกลัวตายสำหรับคนที่มีผลปีศาจอยู่แล้วนะ เหลืออีก3ตัวก็จะเสร็จแล้ว ต่อยไปมาดิมาดิวะไอ้ลิง เลเวล14นะลิงเนี่ยเรียบร้อยทุกคนผ่านแล้วต่อไปผมว่าผมจะเอาเป็นอะไรดีวะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันระยะประชิดเหมือนเดิมเลยทุกคนเพราะว่าเรายังไม่มีผลปีศาจเลยแล้วเราก็ต้องไปรับใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอดูอันที่2กันแล้วกันนะครับว่ามันต้องกี่เลเวลนะเราถึงจะเปลี่ยนได้เลเวล15อ๋อตอนนี้เรารับได้แล้วทุกคน quest ที่2นะ quest ครั้งนี้เราต้องฆ่า8ตัวนะทุกคน monster ยังไม่เกิดเลยเกิดแล้วไงแต่ว่ามันเลเวล20เลยทุกคน เอกไป skill ไปเรียบร้อย มาดิมาดิแก้แค้นกลับมาแก้แค้น กดไป skill X เราต้องถึงเลเวล20ก่อนนะทุกคนเราถึงจะใช้ได้นะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่19แล้วใกล้จะ20แล้วนะ จึ๊บ ต่อยต่อยต่อย6ตัวแล้วทุกคนเฮ้ยบอสมาฆ่าบอสดิโอ้โหกระเด็นไปนู่นแล้วทุกคนเดี๋ยวให้ผู้ช่วยฆ่าก่อนละกันนะทุกคนจะได้เลเวลเยอะหรือเปล่าอ้าวแต่ว่าตอนนี้ผมเลเวล20แล้วนะทำไมมันถึงใช้ skill ไม่ได้วะทุกคนเอ้ยพอพอพอ จึ๊บอ้าวไม่ตาย เรียบร้อยอ้าวทำไมไม่ได้เลเวลอะไรเลยวะเกม bug หรือเปล่าทุกคนลงมานี่ลงมานี่แล้วก็ต่อยต่อยปึ๊บต่อยไปต่อยแล้วก็ต่อยต่อยต่อยอ้าวทำไม skill X ผมใช้ไม่ได้วะทุกคนขออภัยทุกคนเมื่อกี้ผมนึกว่ามันต้องเลเวลตัวนี้นะแต่จริงแล้วไม่ใช่ทุกคนมันคือความชำนาญตัวนี้เว้ยนี่แหละคือไม่ได้เล่นนานไงมันลืมได้ทุกคนให้อภัยกันด้วยนะฮะผมว่าเราน่าจะได้รับ quest อีกยาวๆเลยทุกคนแต่ว่าก่อนนี้เนี่ยเราต้องฟาร์มไม่ถึงเลเวลเท่าไหร่วะเราถึงจะเปลี่ยนเกาะได้ปะเดี๋ยวขอดูบอสก่อนละกันทุกคนว่ามันต้องเลเวลเท่าไหร่เลเวล20เลยทุกคนเราก็ต้องฟาร์มอันที่2ยาวๆไปนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเพิ่งจัดการบอสไปเองเดี๋ยวขออัพ mana ก่อนละกันแล้วก็มาด้านล่างเอ้ยนี่ไงบอสเกิดแล้วเอ้ยบอสเกิดไวเดี๋ยวทำ quest ครั้งนี้มันเสร็จก่อนทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจัดการบอสกันนะ เอ้ยไม่โดนอะไรวะ นี่อ่ะนี่นี่ เรียบร้อยอีก4ตัวทุกคนยังไงเกิดแล้วเกิดแล้ว ต่อยต่อยต่อย เฮ้ย add เพื่อนดี add เพื่อนดีต่อยเอ้าไม่โดนเรียบร้อยตายรับ add แป๊บหนึ่งรับตี้รับตี้เหลืออีกประมาณ2ตัวทุกคนเกิดยังวะไอ้เกิดแล้วด้านบนเกิดต่อยต่อยไปต่อยไป โอเคทุกคนตอนนี้ผมใช้ skill X ได้ละเออนี่มันต้องตัวนี้ดีกว่าเออผมไปดูตรงนี้ไงผิดพลาดทุกคนผิดพลาดนิดนึงต่อยไปเก็บ2โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะรีตัวนะทุกคนโอเคครั้งนี้ผมจะไปตีบอสลิงนะแต่ว่าผู้ช่วยไปไหนวะเนี่ยให้ผู้ช่วยตีไปก่อนเลยครับผมจึ๊บไม่ตาย X ไปเรียบร้อยอุ้ยได้มาเท่าไหร่เนี่ยอุ้ยเลเวล30แล้วทุกคน โอ้โหโอ้โหขึ้นมาเยอะจัดคือเยอะเกินเอาเป็นหมัดทุกคนมันจะได้ไวมันจะได้แรงดิไวอะไรวะทุกคนตอนนี้ผมสามารถเปลี่ยนเกาะได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเกาะกันผมว่าผมต้องเก็บตังค์ไว้สุ่มผลปีศาจแล้วทุกคนเพราะว่าจะให้ผมใช้หมัดไปเดี๋ยวมันคงจะไม่ไหวนะแต่ว่าการที่เราจะสุ่มผลได้เนี่ยคือเราต้องเลเวล50ก่อนนะครับเราถึงจะสุ่มผลได้นะเดี๋ยวเราจะไปเกาะนู้นกันเกาะต่อไปน่าจะเป็นเกาะบาร์กี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะพอมาถึงแล้วเราก็ต้องรับ quest อีกครั้งนึงอ้าวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยโจรสลัดเลยเออแต่ว่าครั้งนี้มันมีเท่าไหร่เนี่ยมี1 2 3 quest นะทุกคนเอาเป็น quest แรกนะฮะว่ายังไงเราก็ต้องใช้ตัวนี้อยู่แล้วอ่ะครั้งนี้ก็เป็นอะไร8ตัวเหมือนเดิมนะทุกคนจัดการเลย8ตัวนะฮะต่อยไปต่อยเอ้ยแต่ว่ามันแรงจังวะเนี่ยต่อยไป ต่อยไหมผมจะไม่ซื้อดาบนะทุกคนเพราะว่าผมจะเอาไว้สุ่มผลปีศาจนะ ว่ายังไงเราก็จะไม่เล่นสายดาบอยู่แล้ว ชึบไปไอ้นี่มาดีครับน้องไอ้ไปโอ้โหกระจาย มีอีกหรือเปล่าชึบชึบชึบไอ้หลบก่อน ชึบโหผมทำแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเปลือง mana เกินไปนะตีแบบธรรมดาเดี๋ยวทุกคน นี่แบบนี้ก็จบแล้วทำไมต้องหลบซ้ายหลบขวาได้วะอ้าวตัวนี้มันแอบ ทำไมตรงนี้ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันมี4ตัวแต่ว่าฆ่าหมดแล้วมันทำไมมันได้แค่3ตัวตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนมามัน warp ได้ไหมไม่ได้ว่ะเรายังไม่ได้ซื้อทุกคนเราต้องไปซื้อก่อนนะเราถึงจะแบบว่าใช้ skill warp ได้นะรวมกันแบบนี้ X ไปก่อนตามด้วย Z ไปตามเรียบร้อย ยังไม่เสร็จอีกตัวทุกคนตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแต่ก็ยังไม่เสร็จนะ cooldown แป๊บหนึ่งนะฮะ X ไปไม่ใช่ X ดิ Z โอเคผ่านกลับไปที่เดิมเดี๋ยวผมขอดูก่อนละกันทุกคนว่าไอ้ quest ที่2เนี่ยมันต้องเลเวลเท่าไหร่อู้เลเวล40เลยแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่36นะก็ใกล้จะถึง40แล้วไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าเรายังมีโค้ดที่เราใส่โค้ดอยู่นะทุกคนอันที่3ก็จะเป็นเลเวล55เลยนะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ทุกคนนี่ระเบิดไป skill อะไรวะเนี่ย ต่อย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 มาดีรวมกันก่อนเรา skill ก่อนแป๊บนึงเราจะใช้แบบว่ารวดเร็วเลยรวดเดียวอะไรวะเนี่ยลิ้นพัน จุ้มระเบิดแล้วก็แซดด้วยทุกคนว่าไม่ตายได้ไงวะ ถึกเกิน ชึบชึบชึบ ชึบเรียบร้อยตายเหลือ2ตัว2 2ต่อ1 1ต่อ2นี่เรียบร้อยรอมันเกิดแป๊บเกิดช้าเกินทุกคนเอ้ยนี่ไงอัพตัวนี้ก่อนครั้งนี้ผมจะอัพเป็น พลังโจมตีแล้วกันเหมือนเดิมทุกคนให้มันรวมกันนะเพราะว่าเวทตัวนี้เนี่ยเราตี2รอบแล้วก็ครบ8ตัวแล้วหมายถึงเอามารวมกันนะ2รอบจึ๊บ ไม่ตายโดนตัวเดียวด้วยต่อย ต่อยต่อยตีผมเข้าหรือเปล่าวะตีผมไม่โดนนะทุกคน จึ๊บ อีกตัวเดียวเรียบร้อยตัวนี้40แล้วก็ใช้เป็นตัวนี้ได้ทุกคนเป็น quest อันที่2นะโอเคยืนยันเลยแต่ว่าตรงนี้นี่มันอะไรเนี่ย1 2 3โอ้โหมีแค่3ตัวเองแล้วก็อยู่ไกลกันมากเลยทุกคนนู่นนะอยู่ตรงนู้นเลยเอ็กไปโอ้โหโคตรถึกเลือดไม่ลดเลยว่ะ โอเคโดน1ตัวชึบชึบอุ้ยอันนี้มันแรงว่ะทุกคนแรงเกินตีแล้วก็ถอยนะพอดีว่าผมมีประสบการณ์ในการเล่น Blox Fruits มาเยอะมากเลยทุกคนนี่ต่อยไปเอ็ก1ทีโอเคตายไป1ตายไป2เพื่อนมึงตายหมดแล้วตามเพื่อนไปดิวะเรียบร้อยทุกคนอยู่โคตรไกลเลยดูดิไกลมาก ชึบ ชึบ ชึบเฮ้ยเฮ้ยเอามาแต่ไหนวะผู้ช่วยเฮ้ยมีผลอะไรเนี่ยผลแสงด้วยนะเอามานี่เอามานี่เอามานี่เชได้ผลแสงไว้ทุกคนผู้ช่วยมันเก็บได้ที่เกาะกลางทุกคนดูดิโอ้ดวงดีจัดเก็บได้งั้นก็กินดิครับไม่ต้องสุ่มแล้วกินเลย ได้มาแล้วเราก็อัพเป็นอะไรเนี่ยเป็นผลปีศาจเลยแล้วกันมันจะได้แบบว่าแรงขึ้นนะเพราะว่ามันเราก็คงไม่ได้จะใช้แล้วนะทุกคนมันมีดาบมาให้ในตัวเลยทุกคนชึบชึบเอ้ย skill Z คืออะไรวะจำไม่ได้ละ อ๋อแบบนี้เองมันยังไม่แรงเท่าไหร่นะขอใช้มาก่อนแล้วกัน นี่เนี่ย นี่เนี่ยเราต้องเก็บความชำนาญของผลปีศาจด้วยนะเราถึงจะใช้ skill อื่นได้ทุกคนช่วยตีหน่อยผู้ช่วยช่วยตีเอ้ยโอ้โหเกือบแตกชิบหายแรงเกิน พอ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  ไอ้เหี้ยกูตาย เรียบร้อยได้อะไรมาด้วยทุกคนแต่ว่าตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ยผมไม่รู้นะว่าตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะชึบเรียบร้อยโอ้โหไอ้นี่มันกระเด็นไปไหนวะทำไมมึงไม่ตายเลยโอเคตายละเฮ้ยผมได้ skill F มาทุกคน skill บินบินได้นะแต่ว่าเราแบบว่ายังไงควบคุมไม่ได้ทุกคนถ้าเราจะควบคุมได้เนี่ยเราต้องไปลงดันก่อนผลปีศาจให้มันตื่นนะทุกคนเหลือตัวเดียว ตัวสุดท้ายพอพอพอ ตุ้มโอ้โหไม่ตายนิดเดียว ชึบโอเคอัพเป็นผลปีศาจเรียบร้อยทุกคนแล้วก็ reset ตัวครับผมมันจะได้ไวนะมันจะได้ไม่วิ่งไปวิ่งมาไงเอาอีกตัวหายไปไหนวะทุกคน มันน่าจะยังไม่เกิดนะหรือว่ามันโอ้นี่ไงมันอยู่นี่คนนึกว่าหายไปไหน นี่โดนอยู่ทุกคนมาเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะฟันไหมโอ้ช้าเกินใช้หมัดดีกว่า นี่เนี่ยเอ็กไปอุ้ยแรงแรงต่อยต่อยคือตอนนี้เนี่ยมันตีผมไม่เข้าเลยนะเนี่ยยืนฟันชิวๆเลยมันตีผมไม่เข้านะครับเพราะว่าเลเวลผมมันเยอะกว่ามันแล้วชิวๆครับผมฟันแบบชิวๆฮะ ดีนะที่ผมได้ผลแสงมาตั้งแต่ต้นเกมเลยก็คือง่ายมากเลยทุกคนแถมมันยังเอาไปใช้ในการเดินทางได้ด้วยโคตรดีตีบาร์กี้หน่อยทุกคนบาร์กี้จะตายละ เรียบร้อยไอ้ไม่ตายล้าเลยทุกคนล้าผู้ช่วย มาดิอากาศเรียบร้อยตายตอนนี้ได้เลเวลมาเท่าไหร่วะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผลปีศาจผมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเรายังอัพไม่เยอะเท่าไหร่ทุกคน โอเคโอ้โหไม่ตายดูดิ skill เดียวอ่ะยังไม่ตายเลยเดี๋ยวมาอัปเดตตรงนี้กันหน่อยทุกคนก็คือพลังตีระยะประชิดของผมอยู่ที่เลเวล91นะครับแต่ว่าพลังป้องกันของผมอยู่ที่19พลังดาบอยู่ที่1พลังปืนอยู่ที่1พลังผลปีศาจอยู่ที่34เลเวลนะฮะก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ยังไม่ถึงครึ่งเลยตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล52แล้วนะเดี๋ยวผมจะไปสู่ผลปีศาจก่อนเลยแล้วกันว่าผมจะได้ผลอะไรนะบินเอาไวกว่าเยอะเลยดีเป็นไงผลแสงโคตรดีได้ผลอะไรเอ่ยไม่ต้องรอช้าเฮ้ยมัน3เงินไม่พอโอ้โหมันต้อง32,000ทุกคนถึงจะสุ่มได้นะขาดอีกแค่ 2,000 ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปฆ่าบอสลิงแล้วกันนะโอ้โหเอ้ยบอสเกิดพอดีมาดิมาดิปะโอ้โหเอ้ยใจเย็นใจเย็น จึ๊บไปโดนเริ่มแรงขึ้นแล้วทุกคน เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้วเอ้ยชิบหายโดนกูตายไหมเนี่ยซัดไปเต็มเต็มแต่ว่ายังไม่ตาย ต่อยไม่ใช่ต่อยดิฟันเรียบร้อยทุกคนได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ยได้มา 2,000 พอดีเลยผลอะไรก็ได้ที่มันแบบว่าราคาแบบแพงๆหน่อยโอ้โหได้ผลกากเฮ้ยผลสั้นมันถือว่าดีทุกคนผลหลักล้านเลยนะผลนี้ขนาดนี้ไม่เก็บมาได้แล้วแล้วเราจะกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมทุกคนฟาร์มอยู่ตรงนู้นนะครับห่างประมาณ375 เมตรนะ พอแล้วผู้ช่วยพอแล้วพอแล้วเรียบร้อยทุกคนไว้ต่อไปผมน่าจะฆ่าบากี้นะทุกคนแต่ว่าขออัพตัวนี้ก่อนละกันผลปีศาจนี่แหละโอเค55เลเวลแล้วเฮ้ยแต่ว่าบากี้มันก็ไม่โหดเท่าไหร่นะถ้าผมจำไม่ผิดอะโคตรกากเลยบากี้เนี่ยเป็นบอสที่กากมากพอแล้วพอแล้วพอแล้วจุ๊บโอ้ไม่โดนนะแล้ววะเนี่ยต่อยโอ้ไม่ใช่ต่อยฟันอุ้ยอุ้ยโอ้โหโคตรแรงเลยโอเคเรียบร้อยทุกคนผ่านเฮ้ยผมเปลี่ยนได้แล้วทุกคนเปลี่ยนเกาะโอเคต่อไปน่าจะเป็นเกาะทรายนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ขี่เรือเราจะบินเอาเพราะว่ามันไวที่สุดไม่ใช่ไวที่สุดเขาเรียกว่าไวกว่าเรือที่เราขี่เกาะทรายก็อยู่ใกล้ๆกันนะทุกคนโอ้ยขอเก็บหีบก่อนละกันตอนนี้ก็รับไปทุกคนอันแรกนะฮะเอ้ยแต่ว่าก่อนนี้เนี่ยเราฟาร์มมี quest ทั้งหมด2อันนะ quest แรกก็อยู่ตรงนี้ quest ที่2ก็อยู่ตรงนู้นนะครับแต่ว่า quest ที่2อยู่ไกลมากเลยโอ้ชิลมากเลยว่ะเฮ้ยไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยทุกคนคือเราฟาร์มได้ง่ายเกินไปไงปกติแล้วนี่เราต้องฟาร์มแบบยากๆหน่อยนะเพราะว่ามันจะได้แบบท้าทายไงทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยมันชิลเกินชิบหายแล้วทุกคนล่าสุดมีพระเจ้าลงมานะพระเจ้าที่ไหนก็ไม่รู้เป็นไอ้โอ้โห เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ใช่โปรฟาร์มนะมันน่าจะเป็นโปรแบบว่าล่าค่าหัวนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้มาฆ่า monster พวกนี้อ่ะมันฆ่าผมเอง โอเคทุกคนผลปีศาจประเดิมใกล้จะถึง100แล้วเอ้ย91 91เหมือนกันเลยดูดิทุกคนมันเป็นโปรค่าหัวนะเดี๋ยวขอดูก่อนละกันทุกคนว่า quest ที่2เนี่ยมันต้องใช้โอ้75เลเวลเอ้ยไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าฟาร์มนานกว่านี้เราก็เคยฟาร์มมาแล้วทุกคนใช่ไหมแต่ว่าอย่าให้โปรมันมาตอนนี้นะ โอเคเรียบร้อย อะไรอยู่เนี่ย ไงทุกคนโปรดูดิไปอีกแล้วเอ้ยมานับ quest โอเคผ่านแล้วโอ้ย96โอ้ยไม่ใช่70แล้วทุกคนอีก5เลเวลก็จะเปลี่ยนที่ฟาร์มได้ไปที่ตรงนู้นนะต่อไปอ้าวอีก2ตัวยังไม่เกิดเลยเกิดช้าเกินอันนี้เกิดแล้วเดี๋ยวรอให้มันเกิดพร้อมกันเลยทุกคนเราจะได้แบบไม่ต้องรอนะเออยังไงมันอยู่นี่ เอ้ยโอ้โหว่าจะไม่ใช้นะเผลอนิดนึงโอเคเรียบร้อยทุกคน72แล้ว โอเค74แล้วโอ้โหเอ้ย75พอดีทุกคนเราสามารถฟาร์ม quest ที่2ได้แล้วนะครับผมส่วนที่ฟาร์มตัวนี้เนี่ยผมก็จะให้ผู้ช่วยฟาร์มไปนะฮะเพราะว่าผู้ช่วยเนี่ยมันยังไม่ได้ฟาร์มเลยนะผมเลยว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ไกลมากทุกคนคือถ้าเราตายเนี่ยหรือว่าฟาร์มเสร็จแล้วเราก็ต้องไปรับ quest ตรงนู้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรเรามีผลแสงอยู่ทุกคนบินได้ ตอนนี้ผมใช้ skill X ได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะลองใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไง อ๋อนี่ไง เป็นการกระโดดแล้วก็ยิงลงพื้นแบบนี้ทุกคนก็ถ้าถามว่าแรงไหมไม่เห็น damage เลยนะทุกคนว่ามันได้เท่าไหร่รู้สึกว่าจะยิงไม่เข้าด้วยนะเมื่อกี้นี่โคตรเบาเบาจัดเอ้ยลืมทุกคนลืมรับ quest แป๊บนึงถ้าได้ยินเสียงฝนก็ขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่าพอดีฝนตกนิดนึงนะไม่นิดนึงหรอกตกโคตรบ่อยโอเคเรียบร้อยอัพเป็นผลปีศาจเหมือนเดิมทุกคนเพราะว่าผมจะอัพผลปีศาจเนี่ยให้ได้ประมาณ200เลเวลเลยนะเลเวล82แล้วทุกคนใกล้จะ90แล้ว มาดิมาดิมาดิวะเฮ้ยให้ตกเรียบร้อยขาดอีก2ตัวรอเกิดรอเกิดโคตรชิวอ่ะทุกคนชิวจัดใช้ท่าได้ไหมโอ้ไม่มีท่าด้วยใกล้จะ90แล้วทุกคนแต่ว่าก่อนนี้เดี๋ยวมันต้องฟาร์มไม่ถึงเท่าไหร่วะเราถึงจะเปลี่ยนเกาะได้อันนี้ผมลืมแล้วนะ โอเคทุกคนตอนนี้อยู่ที่91แล้วนะรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนเกาะได้แล้วทุกคนต่อไปก็จะเป็นเกาะเกาะน้ำแข็งหรือเปล่าวะทุกคนนู่นไงอยู่ตรงนู้นเลยนะทุกคนห่างประมาณ574เมตรเลยไปเลยแล้วกันนะทิ้งผู้ช่วยมันฟาร์มตัวนี้คนเดียวแล้วกันไปแล้วไม่รอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเก็บหีบไม่ได้วะโอเคได้มา300รูปีหรือเปล่าบินจนเลยแล้วเมื่อกี้ลืมดูทุกคนโอ้อย่าเลยไปนู้นเลยไปไหนก็ไม่รู้เอ้ยแต่ว่าตรงนู้นน่าจะเป็นอะไรวะเกาะเงือกนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะรับ quest กันก่อนเลยอันดับแรกทุกคนดูอันที่2ก่อนแล้วกันทุกคนอันที่2ก็จะเป็น100เลเวลนะอันที่3น่าจะเป็นบอสน้ำแข็งอยู่ที่105เลเวลเอ้ยไม่เยอะไม่เยอะตีเท่าไหร่เนี่ยทั้งหมด7ตัว1 2 3 4มี5ตัวทุกคนดีเลยมี5ตัวถือว่าไวแต่ว่ามันทำไมมันอยู่ห่างกันจังเลยวะเนี่ยมาเดี๋ยวทุกคนให้มารวมกันนะรวมมารวมเร็วมารวมเร็วอาจจะได้ยินเสียงเมาส์ผมนิดนึงนะ เอ้ยเดี๋ยวลืมรับ quest ใช่ไหมรับ quest ก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ผมฟาร์มมาถึง100เลเวลแล้วนะคือผมสามารถรับตัวนี้ได้แล้วทุกคนก็คือ quest อันที่2นั่นเองนี่เลย100เลเวลพอดีรับไปดิครับรอทำไมแล้วเราก็ไปฟาร์มด้านบนกันเลยนะครับทุกคนดีเอ้ยอะไรวะเนี่ยเป็นเรียกว่าอะไรวะไอ้ตุ๊กตาหิมะเพราะตอนนี้มันก็ฆ่าผมไม่ได้อยู่ดีทุกคนว่ามันไม่ใช่บอสนะว่าถ้าเป็นบอสเนี่ยมันฆ่าผมได้มารวมกันเหมือนเดิมทุกคนชึบชึบอีกตัวโอ้โหอีกตัวอยู่ไกลยืนอันนี้มันอยู่ไกลกว่าเพื่อนเลยมา ฟันไปครับผมชิวจัด จึ๊บจึ๊บต่อไปก็จะเป็น105ทุกคนก็จะฆ่าบอสได้ละตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ120หรือว่า150วะทุกคนถึงจะเปลี่ยนคอได้นะเก็บหีบแป๊บหนึ่งโอเคหีบตัวนี้มีหรือเปล่าที่ขายดาบโซโลนะทุกคนก็ถ้าใครอยากได้ดาบโซโลเนี่ยก็มาซื้อเอาตัวนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมได้เงินมา100,000 บาทแล้วนะเอาไปทำอะไรดีเอาไปสุ่มหรือว่าเอาไปซื้อฮาคิก่อนดีทุกคนผมว่าเอาไปซื้อฮาคิก่อนดีกว่านะเพราะว่าผลปีศาจตอนนี้เนี่ยเราก็ดีแล้วนะทุกคนไม่ต้องไปสุ่มใหม่เลยตอนนี้เนี่ยผมว่าจะใช้ไปเรื่อยๆเลยนะ โอเคผ่านแล้วทุกคนเอ้ยนี่ไงผมสามารถฆ่าบอสได้แล้วนะแต่ว่าอัพตัวนี้อ่ะผมว่าผมไปดูราคาฮาคิก่อนดีกว่าทุกคนว่ามันกี่บาทนะอันนี้น่าจะเป็นกระโดดได้หลายครั้งนะตัวนี้ก็เป็นอะไรไหมอันนี้หรือเปล่าวะฮาคิเกาะเอาตัวนี้แล้วกันอันที่3มันเท่าไหร่โอ้100,000เลยเหรออันเอาตัวแรกก่อนเลยแล้วกันเงินไม่พอทุกคนขาดอีกไม่เยอะเท่าไหร่เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเอ้ยมีหีบด้วยโอเคได้หีบแล้วนี่ทุกคนก็จะเป็นฮาคิก่อนนะทุกคนนี่เลยแต่ว่ามันเท่าไหร่วะ25,000หรือเปล่าส่วนอันแรกเนี่ยก็จะเป็นที่กระโดดสูงได้แบบนี้เลยนี่เอ้าบอสเฮ้ยไอ้ซันจิไอ้มันเปิด PVP ว่ะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไปอย่ามาอย่ามาโอ้โหต่อยธรรมดาเอ้ยฟันธรรมดาทุกคนอุ้ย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 ขอโทษขอโทษ ขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษ ไอ้มันมาแล้วไปแล้วอุ้ย skill X ก่อนเลย โหดูดิ skill X แบบโคตรกากอะทุกคนกากมากแบบว่า damage ไม่มีเลย ซัดไป เนี่ยซัดยังแรงกว่าอีกนะตีธรรมดาดีกว่าเฮ้ยโอ้โห skill มันลิงเลย ป้าฟาร์มอันที่2ดีกว่านะเฮ้ยทำไมฝนมันตกเยอะจังวะเฮ้ยตอนไม่อัดทำไมมันไม่ตกวะพอผมอัดคลิปเนี่ยฝนมันตกเลยอะขออภัยด้วยนะครับถ้าทุกคนได้ยินเสียงฝนนะตกอะไรก็ไม่รู้ตกโคตรบ่อยบ่อยจัดเดี๋ยวขอฟาร์มตัวนี้ก่อนสู้บอสตัวนี้ไม่ไหวทุกคนว่าบอสตัวนี้มันโหดเกินแรงกว่าลิงเยอะเลย ไหนลองตีหน่อยดิว่ามันแรงหรือเปล่าชึบแล้วก็ถอยมา แล้วก็ถอยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาเอ้ยกดผิดไม่เอาเดี๋ยวทุกคนเอาไว้ทีหลังแล้วกันตัวนี้ก็เอาเป็นอะไรดีพลังป้องกันแล้วกันทุกคนเพราะว่าเลือดเฮ้ยเฮ้ย อัพแล้วใช่ไหมโอเคอัพพลังป้องกันแล้วทุกคนตอนนี้เรื่องผมอยู่ที่เอ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนชิบหายละอัพผิด เราต้องอัพตัวนี้ดีกว่าผมไปอัพพลังงานไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีก4ตัวทุกคนผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะพอนะแต่ว่าเอาตัวนี้ให้มันเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไปตีบอสละโอเคเรียบร้อยทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยผมอัพไปแล้วนะรอบนึงแต่ว่าผมก็อัพผิดอีกแล้วทุกคนคือเนี่ยผมไปอัพตัวนี้670แล้วโอ้โหไปอัพผิดไงอุ้ยนั่นไงรู้ไงว่ามันจะใช้ skill ไงทุกคนต้องจับจังหวะให้มันถูกนะอุ้ยโอ้โหตีแรงผมว่ามันไม่น่าพอจริงๆว่ะเดี๋ยวเราให้พลังงานมันเต็มก่อนแล้วกันทุกคนเพราะว่าเราจะได้ใช้ skill หนีได้ด้วยไง warp กลับมาทำไมกลัวหรือเปล่าจุ๊บถอยนั่นไงมันใช้แล้วนี่เริ่มจับจังหวะถูกแล้วทุกคนปุ๊บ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 นี่ไงเอ้ยได้อะไรมาด้วยเนี่ยโอ้โหได้อะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนตอนนี้ผมสามารถเปลี่ยนเกาะได้แล้วนะเกาะต่อไปก็จะเป็นนู่นเลยเกาะน่าจะเป็นเกาะหนวดขาวนะทุกคนไม่รู้นะว่าถ้าเราไปเนี่ยเราจะเจอบอสหนวดขาวอยู่หรือเปล่าไปเลยหรือเปล่าทุกคนเฮ้ยนี่ไง100,000แล้วเดี๋ยวขอไปซื้อนี่ก่อนแล้วกันเนี่ยอันที่3ทุกคนอันสุดท้ายแล้วก็นี่เลยซื้อมาแล้ว ก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคนก็เอา skill warp นะกด R แล้วก็นี่ไงเห็นไหม warp ไปก่อนลิงก่อนแล้วกันทุกคนขอไปสุ่มผลก่อนนะโอเคมาถึงแล้วทุกคนคือรอบแรกเนี่ยเราสุ่มไปเราได้อะไรได้ผลสั่นใช่ไหมราคา100เอ้ยไม่ใช่ดิราคา1ล้านเลยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เท่าไหร่กันวะขอสุ่มมาเลยแล้วกัน 44,000อ๋อหรือว่ามันเพิ่มทำจำนวนไม่หรอวะโอเคถึงแล้วทุกคนกว่าจะถึงนะก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าครั้งนี้เรามาเราไม่เจอบอสหนวดขาวนะทุกคนถ้ามีบอสหนวดขาวอยู่เนี่ยมันจะยืนตรงนี้เลยตัวใหญ่ๆนะฮะแล้วก็เลือดนี่โคตรเยอะเลยนะโอเครับบอสดีกว่าทุกคนรับบอสกันเลยอันแรกนะครับผมนี่120แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่130เลเวลเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้กูเจอโปรอีกแล้วอะไรวะโอ้โหเอ้ยเอ้ยโปรได้ค่าหัวไว้ทุกคน นี่ไงนี่ไงมีอะไรเอ้ยไอคนเมื่อกี้ที่เราเจอเนี่ยทุกคนไอที่มันแต่งตัวกุนเกียนอะอะไรเนี่ยค่าหัวเท่าไหร่351เบลีโอ้โหเยอะเกินโอเคได้มา3ตัวผมว่าไปฝั่งโน้นดีกว่าฝั่งนี้มันเยอะกว่าฝั่งโน้นนะทุกคน4ตัวพอดีเฮ้ยโอ้โหโป โอเคทุกคนเลยอีกตัวยังไงเกือบพอดีเลยปล่อยไปเอ้ยแต่ว่าโปรมันจะมาอีกหรือเปล่าวะโอเคทุกคนโปรมันน่าจะอยู่ไกลนะเพราะว่ามันบินมาไงมันเลยแบบว่าไม่ได้มา save จุดเกิดนะทุกคนเนี่ยโปร นี่ไงอะไรเล่าอะไรเล่าอย่านะน้องอันที่230เอ้าผมก็รับได้แล้วด้วยเอ้ยแต่ว่าเราลองแล้วมันสู้ไม่ได้ว่ะอันนี้หรือเปล่าว่าทุกคนที่มันใช้โปรวะน่าจะใช่นะเพราะว่ามันเป็นเบคอนนะไปดีกว่าหาฟาร์มเรานะครับผมรีบฟาร์มรีบจบรีบนอนชึบ skill X หน่อยแล้วกันหลังๆมาก็เริ่มเห็นข้อดีมาแล้วเว้ยทุกคน ตูมเรียบร้อยอีก4ตัวรอแป๊บเฮ้ยแต่ว่าโฆษณาผมอยู่ที่74แล้วนะใกล้จะใช้ตัวนี้ได้แล้วเฮ้ยมันล้านว่ะทุกคนผลอะไรวะตีไม่ได้ด้วยนะเฮ้ยผลอะไรวะผลมังกรหรือเปล่า เอ้ยเรียบร้อยทุกคนผมว่านะก่อนจะฟาร์มเสร็จเนี่ยเมาส์ผมคงจะพังไปละโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเกรดตัวนี้แล้วกันเอาเป็นอะไรดีพลังโจมตีแล้วก็อันนี้แน่นอนทุกคนพลังผลปีศาจอ่ะมันจะได้แบบแรงๆไงโอเคทุกคนตอนนี้ผมใช้ skill C ได้แล้วนะก็จะเป็นแบบว่า นี่โอ้โหเท่สุดแล้วนะผมว่า skill นี้เนี่ยเท่สุดแล้วทุกคนสำหรับผลแสงนะแต่ว่าไม่นับตอนมันตื่นนะทุกคนถ้ามันตื่นเนี่ยมันจะมี skill ที่เท่กว่านี้เยอะเลยโอเคเรียบร้อยรอเกิดครับผมแอบใครไม่ได้ทุกคนเนี่ยด้านหลังเนี่ยนี่ไง Jz_ONE V2 ผมเองทุกคนอะไรเนี่ยค่าหัวอยู่ที่ 1,000 เองโอ้โหนึกว่าจะเยอะไอ้เรื่องค่าหัวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันต่อใกล้จะ150แล้วทุกคนน่าจะเปลี่ยนก่อได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนก่อครั้งนี้เราจะไปสุ่มผลปีศาจกันนะทุกคนไม่ได้สุ่มนานแล้วนะไอ้คนเมื่อกี้มันน่าจะไปหมดแล้วนะเรียบร้อยทุกคนอยู่ที่148แล้วครับผมเหมือนเดิมรับ quest เฮ้ยเดี๋ยวนะเก็บหีบก่อนได้เท่าไหร่โอ้โหได้292นี่ก็นึกว่าจะได้เยอะอันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เป็นที่ขายดาบทุกคนจริงแล้วผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะแต่ว่าอยู่อีกช่องหนึ่ง โอเคทุกคนสามารถเปลี่ยนเกาะได้แล้วนี่ไงต่อไปก็จะเป็นเกาะนู้นนะครับเดี๋ยวก่อนนะผมยังไม่ได้ฆ่าบอสตัวนี้เอ้ยนี่ไงเกิดแล้วถ้าผมลงนี้ผมอาจจะได้ผ้าคลุมด้วยไงทุกคน ชึบชึบแล้วก็หลบซ้ายนี่ไงหลบซ้ายเราจะถอยหลังไม่ได้ทุกคนเราต้องหลบซ้ายไม่ซ้ายก็ขวานะเพราะว่ามันจะตีตรงไงไอ้นี่เนี่ยนั่นไงเห็นไหมไม่เป็นไรสู้ได้อยู่ทุกคนง่ายอยู่ นี่ไงเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะเนี่ย จึ๊บอุ้ยโหตายอะไรเนี่ยเลเวล100เอ้ยมีคนมาเฮ้ย โอ้โหเอ้ยได้อยู่ทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ตกใจหมดเลยผมจำได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีที่ขายผ้าคลุมเลยนะเดี๋ยวผมจะไปซื้อผ้าคลุมหน่อยละกันว่ามันกี่บาทอันนี้ผมก็จำไม่ได้ละโอ้50,000ทุกคนซื้อดีไหมวะผมว่าเอาไปสุ่มผลปีศาจดีกว่านะโอ้โหสองคนนี้มันยังอยู่ที่เดิมเลยนี่ไงไอ้ที่ผมเจอเนี่ยไอ้อะไรเนี่ยในช่างมันเถอะสุ่มเลยแล้วกันน่าจะสุ่มได้ประมาณ2รอบนะอีก1 นาทีว่ะโอ๊ยมันลืมไปว่ามันต้องรอเวลาด้วยทุกคน โอเคทุกคนสุ่มได้ละได้ผลอะไรเนี่ย โอ้ โคตรกากเลยเก็บไว้ก่อนแล้วกันต้องรออีก2 ชั่วโมงนะครับผมก็โอเคทุกคนผมว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะขอแบ่งเป็น EP EP ไปแล้วกันส่วน EP นี้ก็จะเป็น EP แรกนะครับที่ผมกลับมาเล่น Blox Fruits นะถ้าอยากให้ผมฟาร์มอีกเนี่ยบอกเลยว่านานมากทุกคนเพราะว่ามันยังมีโลก1โลก2โลก3ด้วยนะโอเคสำหรับ EP นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม